และอีกคนหนึ่งนะครับต้องบอกว่าก็เหมือนการ์ตูนมาก ๆ เลย ตามเข้ามาหลายซีซั่นแล้วนะ ตั้งแต่แบบว่าซีซั่นที่ 4 หรือว่า AF4 นะครับ น้องพระแพงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนเรื่องไหนจ๊ะ
ะ
เออนั่นน่ะสิมี inspiration อะไร
คือจริงๆ แพงเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำผมแบบนี้มาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยเราทำผมยาวมาตลอดจนมาตัดผมสั้น แล้วก็ทำมาทุกสีแล้วรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออเปลี่ยนมากี่ลุคแล้วเนี่ย
พอละ
นี่คือนี่เดี๋ยว
นั่นนั่นนั้นก็
เปลี่ยน
นะนี่ของจริงป่ะ
ไม่ใช่
มาของจริงค่ะ
ดึงได้ไหม
นี่
ดึงได้
ดึง
อ๋อ
เลยแบบของจริงมาก
กระ กระชากวิกเหรอเออ
เออเออเออของจริงของจริงนี่
นี่ทำร้านไหนนะร้านไหนนี่ทำให้เนี่ย
อันนี้ร้านของพี่หญิงไลวินค่ะ Phoenix
อ๋อ
อ๋อ
Phoenix
โอ้ยหญิงไรวินนี่เขาแบบว่าเด่นเรื่องทำสีผมแ
Phoenix ทำให้ ใช่
เออ
รง
เลยไปลองทำปกติทำเอง ไม่มีตังค์เลยต้องทำ
เออ
ว้ายทำเองเหมือนพี่โก้ไอ้โกย้อมหงอกเองเหมือนกัน
เอง20 บาท30 บาท
ฉันมีสถาบันฉันเกตแก้วเกตแก้วเราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฉันศิษย์มีครู
เอ อนะ ไหนไหนไหนมันเป็นคอสเพลย์ยังไงเป็นการ์ตูนยังไงเนี่ย
คือจริงๆจริงๆเอาแค่แบบเฉพาะผมก็พอค่ะ เพราะว่าลุคแพงมันคงแต่งแบบนั้นไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะแพงเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแบบลุยๆหน่อย
มีขวัญใจไหมอ่ะ
แต่พระแพงเรามีรูปเก่านะ รูปเก่าพระแพงนั้นหน้าเหมือนการ์ตูนมากเลยอ่ะ
ได้ ตอนนั้นอ่ะ
ไหนไหนมันขอรูปโชว์หน่อยค่ะ
เนี่ยนะรูปเนี้ย คือรูป
ไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ยเหมือนการ์ตูนแบบ
เดี๋ยวนะ
ในเกมแบบเกมเพลย์เกมอะไรอย่าง
ใช
อ๋อพวก
เงี้ย
่เหมือน
Final Fantasy อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ Final Fantasy
ใช่ไหมะ
แต่ลุคเนี้ยปัจจุบันดูหวานสุดเลยนะ เป็นบลอนด์แล้วหยิกอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูเป็นสาวหวานน่ะ
ให้มัน contrast กับสิ่งที่เรา
แล้วผมไม่เสีย
เออเออ
แต่ง
เหรอผมเสียมะ
โอ้โหไม่ต้องพูด
เดี๋ยวให้ถามเ
ล่วงไหมล่วงไหม
ถึง
ลย
ล่วงไหม
อาจจะขาดเยอะกว่าร่วงค่ะร่วงไม่ค่อยร่วงจะขาดมากกว่า
เหรอ แสดงว่าหนัง
โอ้โห
เออ
ศีรษะแข็งแรง
แข็งแรง
ผมก็ดูแล้วเส้นใหญ่อ่ะเปลี่ยนมากี่ลุคแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจำได้มะ
เส้นใหญ่ จริงๆลุคแพงที่ใช้ชีวิตประจำวันน่ะคือเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม อืม
แต่ว่างานที่เราได้รับมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่มันใหม่ๆเราอยากจะลองดูทุกอย่าง
อ่า
อืม
อืม
แพงว่ามันไม่เสียหายอะ
แล้วทุกวันนี้เรายังอยู่ในAcademy Fantasia ไหมใช้
Academy
อ๋อ
นามสกุลมาบทยังไง
ไม่ค่ะ แต่ก็ยังคงยังต้องใช้ AF อยู่เพราะว่าเหมือนทุกคนติดว่าแพง AF AF อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เป็นนามสกุลไปแล้วอ่ะ
นะ เป็น
ใช่แต่
เออ
พระแพง
นามสกุล
เราโอเคก็เป็นเกียรติมาก
AF
นี่แล้วมีลุคไหนที่แพงอยากจะทำอีกไหมเนี่ย
จริงๆแล้วแพงไม่เคยคิดจะวางแผนนะคะ เหมือนว่าวันนี้จะทำก็ทำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำผมนี้สีนี้ทำตัดผม
ไปเรื่อยแล้วแต่มูด มูดแอนทอ
เพราะเหตุ
แบบนี้ก็ทำ
เพื่อนพระแพงได้ทำผมมาหลายแบบ
เฮ้ยอันนี้เหมือนโบจอยเลยเนอะ
ใช่
เออ
เออ
feel
เอาโหแกเปรียบ
จอยอ่ะ
อันนี้เหมือนถ่าย Lush Magazine
ซะ
อ้าวเขากลับมา
เมื่อปีที่แล้ว
comeback อ่ะ
เออ
ใช่
เออแล้ว
เออ
เออ
พระแพงทำหน้ามากี่ครั้งละ
ทำหน้าเนี่ยไม่ได้ทำแต่จมูกเนี่ยสองครั้ง
เออ
เออก็เห็นพี่สุยพูดไง
ใช่
เออ
ใช่เพราะว่า
บอกว่าน้องพระแพงแบบว่าทำแบบว่าจมูกเข้าจมูกออกอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วทำไมเอาออกล่ะทำไมศัลยกรรมเป็นพิษเหรอ
ไม่พี่สุยไม่ได้พูดพี่สุยอ่านไง
อ่านในสคริปต์
นี่
โอ้โห ใสอ่ะคนเรานะ
พี่สุย
ก็เห็น เห็นเลยนะคะเห็นเลยนะคะ
โอ้
โบยไง
เอา
ปากโอ้
โบย
เอาเป็นว่า
ศัพท์แถวบ้านเรียกว่าโยนอย่างนี้ค่ะ
หยุดค่ะหยุดหยุดนะคะเอาเป็นว่าศัลยกรรมเป็นพิษหรือว่าไงคะถอดจมูก
เออ
ไม่มันเกิดอุบัติเหตุจริงๆ
ออก
อืม
แล้วเนี่ยแพงพยายามคือเราอยากสวย
อ่า
เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งถึงแม้จะห้าวจะทำทุกอย่างอะไรที่มันเหมือนผู้ชายคือเราก็อยากสวยไม่ใช่
อ่ะเธอไม่ใช่ทอมเหรอ
เหรอ
หนูไม่ใช่กับพี่หนูไม่ใช่
ก็หล่อนเป็นคนบอกเขาเป็นแฟนกับตี
ไม่ใช่
เมื่อก่อน
อ่ะอ่ะในเมื่อโยนมาเซตขึ้นอ่ะนก
แหม นะคะ
ไม่ใช่
เลิกกันแล้วตอนนี้มีแฟนใคร
ใหม่แล้วมีใหม่แล้วมา
อ๋อเลิศ
4-5 ปีแล้ว
มันเก่ามากมันเก่า
โอ้
อันนี้โหยข่าว
มากตีเต๋ออะไร
โอ้
ไม่อัปเดตให้พี่เขาเลย
เธอไม่อัปเดตเลย
ก็หล่อนหน้าเออหล่อนขยี้
ก็ป้าเขาไปอยู่ไหนมา ป้ามัวจะไปคลอดลูก
อ่ะ
โอ้โห
มา
เออ
เข้าใจป้า
ไม่เรารู้
อากาศร้อน
แล้วอัปเดตมาสิใคร
ไม่ คือคนเดิมค่ะคนนี้เขามาประมาณ5 เกือบ 6 ปีแล้วค่ะ 6 ปีชื่อพี่แป๊บค่ะเล่นกีตาร์วง
โอ้
Sweet Mallet ค่ะ
อ๋อเป็นนักดนตรีเหมือนกันไง
ใช่ Sweet Mallet ใช่แต่ก็คบมานานแล้ว
อื ม
พี่เขาก็โชคดีเนอะเหมือนได้แฟนใหม่ตลอดเวลาแล้วแฟนเขา
เออ
มันไม่ขนาดนั้นคือพี่คะคือ
ชอบเปลี่ยน
เออ
อย่างนี้หนูว่าคนเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาเราโตขึ้นเรามีวิธีการที่จะทำให้ตัวเองดูดีได้โดย
อืม
อืม
การที่อาจจะทำศัลยกรรมอย่างหนูเนี่ยหนูสามารถบอกได้ว่าหนูทำจมูก
อืม
100% หนูไม่ปฏิเสธ
กี่รอบ
2 รอบแต่รอบนี้คือเอาซิลิโคนออกไปเลย
อืม
เหมือนที่มีข่าวออกมาว่าต้องออกเพราะว่าครั้งแรกคือแพงเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ด แล้วก็ไปเล่นที่ตามถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
เออเออ
คือยังไงฮะหน้าลงไปฟั่มใส่ฟุตบาทเลยเจ๊ขอตีห้าขึ้น
ใช่ ใช่
หน้า
มา
ไม่คือเขาเรียกว่ามันเป็นการเล่นแล้วทำท่าประเภทหนึ่งแล้วก็
คว่ำ
พิสดารไปหน่อย
เออ
นิดนึงแล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็ทะลุมาข้างหนึ่ง
อุ้ย
อู
อัน้นั้นก็พักไป
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ประมาณ4 เดือนได้ค่ะ4 เดือน
อืม
อืม
แล้วก็ไปทำใหม่ก็เป็นลัชเล่มนี้ค่ะเล่มแรกที่เห็นทรงจมูกใหม่
เออ
สวยนะสวยนะ
นี่คือทรงที่2
อืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากอันนี้ทำได้แค่2 ปี
อืม
อืม
เหตุการณ์เดิมแต่ไม่ใช่เล่นสเก็ตบอร์ดละ
เอาอีกแล้ว
เล่นอะไรฮะ
เล่นหมา
เออ
เล่นหมาเหรอฮะ
ใช่
เล่นกับหมา
เล่นกับหมา
จมูกออกมาเลย
หมากัดจมูก
เขาคือมัน
เออ
French Bulldog ตัวมันใหญ่อะค่ะมันปักเข้ามาที่หน้าอย่าง
เออเออ
โอ
เงี้ยแล้ว
โอ
้ชิ
เราเป็น
้
ต
คนที่เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันค่อนข้างบางอยู่แล้ว
ย เออ
อืม
แล้วมันเคยมีรูทะลุมาแล้วเนี่ย
อืม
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 มันง่ายต่อการ
มันออกมาอีกรูเก่า
ออกมาใกล้ๆรูเก่า
อืมอืมอืม
โอ้โหมา
ก็
อืม
เพิ่มรู
คือหมายความว่ามันมีเหมือนรูเนี่ยมันจะทำให้ซิลิโคนออกง่ายอยู่แล้วค่ะเพราะเราเคยมีรอย
อืม
ใช่
อะไรประมาณเนี้ย
เออ อืม
แล้วเราก็ไปซ้ำมันอีกก็เคยเกิด อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
อืม
กลายเป็นว่า2 ปีเปลี่ยน1 ครั้ง2 ปีเปลี่ยน1 ครั้งแล้วแต่ครั้งนี้แพนรู้สึกว่า
โอ้เหรอ
จริงๆเราอยากทำนะหนูเป็นคนอยากมีดั้งหนูกล้าพูดเลยหนูเป็นชะนีที่อยากมีดั้งอยากสวยเหมือน
อืม อืมอืม
อืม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 
ปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูไม่สามารถในช่วงนี้คุณหมอบอกต้องพัก
อืม
อืม
เพราะว่ามันเกิดการ ทะลุมา2 ครั้ง แล้ว
เออ
เออ
เนื้อเยื่อมันค่อนข้างที่จะแย่แล้วอะค่ะ ต้องพักเป็นปี
อืม
ต้องซ่อมแซมส่วนที่
โอ
ก็คือ้ว่าตอนนี้เอาซิลิ
สึกหรอก่อน
ใช่
โคนออกไปหมดแล้ว
ต้องออกไปก่อนแล้วเขาต้องซ่อมแซมที่เนื้อที่มันจะต้องยุบลงไป เห็นคุณหมอบอกว่าถ้าเอาออกไปปุ๊บมันจะมีเนื้อตรงปลายจะต้องยุบลงไป
อืม
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยแก้ด้วยการที่เอากระดูกหลังหูมาต่อ
อืม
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 ซึ่งจริงๆหนูกะว่าเอากระดูกหลังหูและซิลิโคนเนี่ยมาต่อเป็นทรงใหม่อีกหนึ่งทรงที่หนูจะทำ
เออเออ
และคือไม่ได้ทำไงคะพี่
อืม
เออ
แต่อย่างนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะก็ดูน่ารักดีอ่ะ
เออก็ดีน่ารักดี
มันดูเด็กเลยล่ะ
เออดู
ดูเด็ก
เออ
เด็กใช
ลงเลยใช่ไหมว่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
่ ดูน่ารักอะแดนแดนจมูกเขาเรียกจมูก
เออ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 
ใช่
แดนน่ารักดี
เออเหมือนเด็กฝรั่งไงแก
แบบ
ใช
เชิด่เชิด
เออ
เด็กล้านๆอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ย
ก็คือเอากระดูกหูมาซ่อมแซมส่วนปลาย
ตรงปลายตรงนี้ค่ะตรงนี้เท่านั้นใช่
เอาซิลิโคนออกไป
อืม
ใช่แต่หนู
อืม
โอ้ตายแล้วฉันว่าทรงนี้ก็สวยนะฉันอยาก
อะอยากมี
เออทรงนี้โอเคแล
ดูเป็นเด็กดื้อมากอยากดู
เด็ก้ดื้อ
ว
เป็นเด็กดื้อ
เออ
ใช่
อืม
โอเคเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ชอบมากเพราะว่าอย่างอื่นไม่ทำ
แล้ว มีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมแล้วเขาบอกว่ามันก็ต้องดูดวงดูโหงวเฮ้งดูอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเปลี่ยนมาหลังจากที่จมูกเราขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดู หนูว่าเปลี่ยนตรงที่จิตหนูแย่ลงจิตใจ
อืม
อืม
เราแย่ลงเราจะเป็นกังวลตลอด
จิตตก
จิตตก สวยไหมหมอทำเบี้ยวไหมทุกเช้าตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าจะดูเบี้ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรูจมูกืเท่ากันไหมคือ
อ มโอ้ย
มันเรากลายเป็นพวกวิตกจริตไปเลยอะ
เขาบอกว่าคนทำศัลยกรรมบ่อยๆเนี่ยนะจะไม่พอใจในส่วนที่ตัวเองมีก็จะยิ่งทำขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ใช่อันนั้นหนูเคยเห็นเคสประเภทนั้นเยอะแล้วหนูก็
เรื่อยๆเรื่อยๆ เออ เออ
อืม
รู้สึกว่าโชคดีที่หนูแค่อยากทำแค่จมูกหนู
เออ
อ่า
ไม่เคยคิดจะทำตาทำคางทำอะไรแต่
อ่า
เออ
มีการฉีดโบท็อกซ์บ้าง
อยากแปลงเพศไหม
อุ้ย ถ้ามีครั้งหนึ่งก็คงอยากลอง
<laughs>
เขามีแฟนจะไปแปลงเพศทำไม
เธอเขาเปลี่ยนมาแล้ว
ไม่ใช่คือเขาแบบเขาบุคลิกทอมเนาะแบบห้าว
ก็ใช่ไง
แต่หนูไม่ใช่นะหนูมี
ๆไม่ใช่
เออ
แฟนเป็นผู้ชาย
เข้าใจเข้าใจ
เขา born to
อ่ะ
ค่ะ
be for ผู้ชายเลย
โอ้
ไม่ใช่
ตอนนี้ยิ่งผมบอลด้วยนะโอ
ใช่อยาก
เจ็
้
แบบ
คโปรเจกต์ next project อยากจะทำศัลยกรรมอีกไหมฮะ
จริงๆหนูก็อยากถ้าอยากทำหนูก็อยากทำจมูกที่เดิม
เออ
อืม
หนูแค่
ทรงที่บอกมาเมื่อกี้ฮะ
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าการที่หนูมีด้างหนูทำให้หนูมั่นใจ
เออ
อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าตอนนี้มันดีอยู่แล้วแล้ว
อืม
อืม
พี่ๆเห็นดีแล้วก็ทุกคนบอกไม่ต้องทำหนูอาจจะ
อืม
เด็กดื้อเออ
อยู่อย่างนี้ไป
อืม
ทรงมันโอเค
เรื่อยๆ
ถามอยู่อย่างหนึ่งบางคนอยากทำจมูกมากแต่มีใจรักในการแคะขี้มูกมากเลยอ่ะ
ว้าย
การที่เรามีดั้งอยู่เนี่ยแล้วเราจะแคะขี้มูกได้ยากไหม
สำหรับหนูเนี่ย สบาย
มันปกติปกติเลยใช่ไหม
เออ
ชีวิตคนเราเนี่ยมันแค่ขี้มูกแค่ขี้ฟันมันเป็นเรื่องปกติ
โอ้ยฉันเนี่ยนะล้างจมูกเนี่ยนะสลิงเข้าไปอันเท่านี้แบบปูด
เออ
แบบ
เข้าไปเนี่ย
อ้าวพี่สุยทำเหรอ
มันเป็นเรื่องปกติ
เออ
แก
นั่นแหละสิ สุยก็ไม่ได้ทำเลยมีแต่งานแก้
คือ
เออ
มันเป็นเรื่องปกติที่คนจะทำฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าคุณเป็นกังวลก็ระวังหน่อย
เออ
อืม
จากที่แบบก็ค่อยๆ
อืม
เออ
แต่น้องก็มีดวงมากเลยเนอะอยู่ดีๆก็อุบัติเหตุต้องสองครั้ง
ก็แบบ สองครั้งอะ
ที่จมูกเนอะ
อืม
มันเหมือนแบบเขา อะไรที่มันแปลกปลอมเนี่ยคือจะแบบไม่ค่อย work สำหรับหนูในรู้สึกตอนนี้
อ่าอ่าฮะ
เคยเช็คดวงบ้างไหม
บ้าง
เป็นคนชอบดูหมอดูไหม
แต่ก่อนดูบ้างอะค่ะ
อ่ะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไง
เดี๋ยวนี้
เลิกดูอ่ะ
มันไม่ใช่เลิกดูเราแค่รู้สึกว่าเรา
ไม่เจอหมอ เจ๋งๆอะสิ
คือจริงๆแต่ก่อนเรา
หมอไม่ว่างไง
เออหมอไม่ว่าง
เบื่อ แต่ก่อนเราเบื่อแต่ก่อนเราชอบนะแต่ก่อนแบบคืออยากไปดูแต่หลังๆรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีคนนี้ดีกลายว่าเดือนหนึ่งนี่ดูประมาณ 3-4 หมอโอ้ไม่ไหว
จิตตกอีก
เออ
อีกมันกลายเป็นเสียซ้ำเสียซากเสียเวลาเสียอีกแล้วก็ไม่รู้
อืม
แล้วเขามาถ่ายอะไรเลยเสียเซลล์มะ
ว่า หนูไม่ค่อยเสีย
เออ
self เรื่องเวลาคนไทย
เอออุ้ยนี่เสีย self นี่เสีย
แล้วโอ้มั่นมาก
หนูไม่
self เลย
โอ้ไม่เสียเซลล์
ค่อย แต่แค่รู้สึก
เสีย
มีกระโดดตบหมอด้วยอ่ะ
ว่าอยากรู้ บางทีหนูแค่อยากรู้เฉยๆว่าแบบ
เออ อืม
เออ
ดวงเราอะโอเคไหมแค่นั้น
เออ
อ
เองค่ะเราแค่สบายใจ
เช็คเช็คื
ม
เพราะเราเชื่อในสิ่งที่เราทำมากกว่า
เฉยๆ
อืมอืม
ถูกค่ะ
โอ้ มีความมั่นใจเดี๋ยวดูช่วงหน้าละเอามาดูแล้วว่าจะมั่นใจอะไรกันยังไง
อืม เออ นี่ใส่ตรงจากเนื่องเลยนะสวงสวรรค์เลยนะ
อ่
ช่วง
เอา
า
หน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้พะแพงกันนะคะ
แบบว่า ลงมานี่เลย เออ
สักครู่ค่ะ
อืม